ที่มันยังจัดการในคณะสงฆ์ประเทศไทยเราไม่ได้ที่มันมีพระไม่ดีปะปนอยู่กับพระดีพระหาประโยชน์จากพระศาสนาไปเกือกกลัวอยู่กับความเลวความชั่วเนี่ยพอเวลา
ฝนมันตกไม่ได้ติดไมค์ครับ
พระผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจหรือใครก็ตามที่ไม่ดีนะเอาเฉพาะที่ไม่ดีเนี่ยก็นำไปสู่การที่ตัวเองก็เป็นแล้วพอเวลาจะไปจัดการคนที่เป็นเหมือนกันมันก็เลยไม่กล้าจัดการน้ำหนักไม่เพียงพอในการพูดอำนาจที่ตัวเองมีก็ไม่มากเพียงพอในการจัดการกับพระที่ทำผิดเพราะก็กลัวจะเข้าถึงตัวเองเหมือนกันกลัวจะเข้าเนื้อเหมือนกันเนี่ยจึงเป็นเรื่องอันตรายต่อศาสนาอย่างยิ่งเพราะพระที่มีอำนาจก็ไม่ลงมาจัดการกับสิ่งที่ทำผิดเหล่านี้เพราะตัวเองก็ยังหวาดระแวงว่าตัวเองจะ
ไปกองฉลากพัดครับกองฉลากพัด ไปบ้านคุณน็อตกองฉลากพัด
ก็โดนหลอกก็โดนหลอกไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเองคือการที่เราสามารถโดนใคร
ไม่ต้องฟังเสียงอ่ะชมบรรยากาศอย่างเดียวก็พอ
วิธีการง่ายที่สุดคือเราต้องมีสติสัมปชัญญะเราต้องมีความฉลาดของตัวเราเองเราต้องมีปัญญาเป็นที่ตั้งของตัวเราเองถ้าเราไม่มีปัญญาไม่มีสติสัมปชัญญะในการเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ซึ่งในประเทศเราเนี่ยมันมีการฉ้อโกงมีการหลอกลวงให้ลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้มันเต็มไปหมดข่าวสารพัดข่าวที่มันมีอยู่ในประเทศซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเหตุปัจจัยเหล่านี้แต่คำถามคือทำไมคนในประเทศเรายังไม่มีสติสัมปชัญญะเพียงพอทำไมพระภิกษุในคณะสงฆ์เราจึงไม่มีสติสัมปชัญญะเพียงพอในการที่จะรู้เท่าทันกับเหตุปัจจัยที่โดนล่อโดน
คนเดียวก็อยู่ครับคุณหนึ่ง
ทั้งที่ข่าวก็ออกทั้งประเทศความรู้ความสามารถก็กระจายกันอยู่เต็มแผ่นดินคำถามคือผู้รู้ก็ให้วิเคราะห์วิจารณ์กันมากมายมหาศาลสำนักข่าวทั่วประเทศก็ช่วยกันลงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เปิดเผยออกมาว่าใครเป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจกับสิ่งเหล่านี้บ้างใครเป็นผู้รับผลจากการกระทำเหล่านี้บ้างใครเป็นเหยื่อเป็นผู้ต้องหาเป็นคนผิดคนถูกวิธีการล่อลวงยังไง
นี่นี่หน่อยๆก็เอาเนาะ
แต่คำถามทำไมยังโดนพวกนี้ปัญหาสุดท้ายมันกลับมาที่ตัวเราเราไม่สามารถไปแก้ไขคนทำเลวทำชั่วได้เราไม่สามารถไปสั่งสอนคนที่มันหลอกลวงชาวบ้านได้เพราะเจตนาหรือจิตมันเนี่ยมีแต่ความหลอกลวงคนอื่นตลอดเวลาแต่คำถามคือเรากลับจะไปจ้องจะไปจับผิดไอ้พวกนั้นจ้องไปแก้ไขพวกนั้นถ้ามันแก้ไขได้มันจะเป็นคนเลวคนชั่วได้เพราะมันแก้ไขไม่ได้ไงมันจึงเที่ยวทำมามิจฉาอาชีพของมันเองเที่ยวหาเลี้ยงชีวิตผิดด้วยการหลอกลวงชาวบ้านด้วยการฉ้อโกงทรัพย์คนอื่นดังนั้นเราต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองมีสติสัมปชัญญะมีความรู้มีปัญญาศึกษาให้รอบคอบอย่าเชื่ออย่าหลงใครง่ายๆมีปัญญาเป็นเครื่องรู้ทันว่าเขาเนี่ยกำลังจะหลอกลวงอะไรเรามองเห็นโทษว่าเงินจำนวนเนี้ยเอาไปลงทุนแน่นอนประโยชน์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่อย่าลืมมองเห็นโทษที่จะตามมาด้วยเขาจะลวงเราได้ไหมเขาจะฉ้อโกงเราได้ไหมเราจะสูญเสียทรัพย์อยู่ตรงนี้น้อยเราเนี่ยเห็นแก่ประโยชน์แต่ไม่เคยมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพระเจ้าเลยสอนต้องมองเห็นโทษเยอะๆอย่ามัวแต่ไปหาเห็นแต่ประโยชน์แล้วเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากการโดนล่อลวงหลอกนั้นได้
อย่างนี้ต้องเปิดคอร์สเทศธรรมไหมฮะให้พระให้เจ้าไหมอาจารย์เบียร์
เออสมควรจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องแปลกมากเลยซึ่งพระเนี่ยควรจะมีการอบรมบ่มนิสัยหลักคำสอนพระเจ้าตามหลักคำสอนอยู่แล้วซึ่งอาจารย์เชื่อแหละว่ามันมี มันมีแต่ปัญหาคือไปสอนอะไรกันก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องไปช่วยกันตรวจสอบดูหรือคณะสงฆ์เนี่ยช่วยพิจารณาตามหลักคำสอนได้ไหมว่า
ได้ยินไหมได้ยินไหม
อะไรนอกจากการเรียนมหาปริญญาควรเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการสอนฆราวาสญาติโยมไหมให้เขามีสติสัมปชัญญะให้มีปัญญาเริ่มต้นจากสอนพระกันเองก่อนนะแล้วเมื่อพระเรียนรู้ดีแล้วศึกษาดีแล้วค่อยออกบอกสอนฆราวาสญาติโยมต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าพระเนี่ยหรือคณะสงฆ์เนี่ยมีหลักสูตรในการสอนในทางโลกใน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 การเข้าใจหลักคำสอนพระเจ้าในการแยกแยะถูกผิดในการระมัดระวังโทษภัยที่จะเกิดขึ้นถ้ามีหลักสูตรเหล่านี้จะดีมากซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกหลักสูตรวิธีการโดนหลอกวิธีการป้องกันการโดนหลอกต้องเป็นยังไงพระพุทธเจ้าสอนหลักสูตรในการแก้ไขความทุกข์พวกนี้ไว้หมดแล้วเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทลำดับในการเกิดขึ้นของความทุกข์พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าวิธีการเกิดขึ้นของความทุกข์มันเกิดขึ้นได้อย่างนี้นะถ้าเรารู้หลักนี้เราจะไม่มีทางเจอจากความทุกข์นี้ได้แล้วเวลาเจอแล้วจะทำยังไงก็จะกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุได้เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ยรู้หลักตัวนี้พระภิกษุทุกรูปเรียนรู้หลักตัวนี้ไอ้เรื่องพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
คิดว่ามัน
เขาถ่ายกันอยู่ครับถ้าไปถ่ายด้านหน้ามันน่าเกลียดครับ เขามีแต่ช่องสำนักข่าว
บางรูปที่เออศรัทธาอาจจะลดลงมันคุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นผลกระทบจากพฤติกรรมของพระ
คนเนี่ยไม่ได้ศรัทธาที่อาจารย์ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคแหละมันเป็นส่วนหนึ่งที่ลักษณะท่าทางเขาชอบเราแต่ที่เราชอบเขาชอบเราเนี่ยเพราะเราพูดในหลักสัจจะความจริงเราพูดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเราพูดอย่างมีเหตุผลตรงไปตรงมาบวกกับสไตล์เราเนี่ยมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันคนรู้สึกว่าเอ้ยมันพูดทำง่ายมันฟังทำง่ายปัญหาคืออะไรไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเขาไม่อยากฟังธรรมจากพระแต่เขาไม่สามารถหาธรรมะ โดยการที่พระเนี่ยออกมาสอนเขาในปัจจุบันได้คำถามคือไปหาในโซเชียลที่พระสอนธรรมะได้เข้าใจ สอนถูกต้องตามหลักคำสอนพระเจ้าเป็นเหตุเป็นผลและสามารถแก้ไขชีวิตเขาเนี่ยให้พ้นจากความทุกข์ในปัจจุบันขณะที่เขากำลังเผชิญอยู่ได้คำถามคือหาเจอไหมหายากมากแต่พอเวลามีฆราวาสมาพูดธรรมเข้ากันได้กับไลฟ์สไตล์ของเขาเพราะเราคือฆราวาสเหมือนกันเราก็เลยพูดธรรมในฐานะฆราวาสด้วยกันเนี่ยให้เกิดความเข้าใจกลายเป็นว่าพระเนี่ยไปรู้สึกว่าการสอนธรรมะเนี่ยมันต้องเป็นของสูงกว่าจะเทศสอนธรรมได้ต้องมานั่งอาราธนาธรรมต้องมานั่งจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยต้องไปขึ้นธรรมาสน์กลางใบลานกว่าจะได้เทศได้ฆราวาสญาติโยมนั่งหลับหมดแล้วแต่ฆราวาสด้วยกันเนี่ยมันซัดกันเลยมันลุยธรรมะกันเลยไหนทุกเรื่องอะไรพูดมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าต้องแก้ไขความทุกข์ยังไงต้นเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ในชีวิตเป็นยังไงเราสามารถซัดกันได้เลยไม่ต้องมานั่งตั้งท่าตั้งทางอะไรกันไม่ต้องมาเคารพอะไรกันเยอะแยะเคารพในพระธรรมพระวินัยพระเจ้ามันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าเฮ้ยฟังธรรมจากอาจารย์หรือคนฆราวาสตื่นเตยฆราวาสด้วยกันเนี่ยมันรู้สึกว่าฟังแล้วมันเข้าใจง่ายกว่ามันเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าแล้วมันหาง่ายเข้าถึงง่ายแต่พระเนี่ยเข้าถึงยากมากต้องไปตรงนั้นต้องไปตรงนี้ติดต่อก็ยากเนี่ยเลยเป็นเหตุผลที่ว่าอะไรคนเลยหนีไปหาหมอดูกันหมดคนเลยหนีไปหาร่างทรงกันหมดนานๆทีจะมีคนขึ้นมาสอนธรรมะแบบจริงจังสอนแบบตรงไปตรงมาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าสอนให้เข้ากันได้กับไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของพวกเรากันเองทุกคนที่สามารถนำไปแก้ไขได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้และมันได้กันกับเข้ากันได้กับบุคลิกลักษณะนิสัยที่เราเป็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันมันก็เลยยิ่งแบบว่า มันเหมือนพระยิ่งห่างไกลจากฆราวาสไปเรื่อยๆและฆราวาสอยู่ด้วยกันเองก็เลยต้องลุกขึ้นมาสอนธรรมะกันเองเพราะพระด้วยกันเนี่ยไม่มีการออกมาสอนธรรมะพุทธเจ้าอย่างนี้
กับกรณีที่มีพระปีนเสาไฟบุกมาที่ช่องสามค่ะ ท่านมองยังไงคะเขาบอกว่าการนำเสนอของช่องสามบิดเบือนแถมยังมีการเอ่ยชื่อถึงคนตื่นธรรมด้วยค่ะ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อคือพระพุทธเจ้าบอกว่าคำว่าเพ้อเจ้อเนี่ยคือไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปหาจุดสิ้นสุดจุดเริ่มต้นไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนดังนั้นอาจารย์สิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นประโยชน์จากสิ่งที่ท่านพูดไม่เห็นอะไรที่เป็นอรรถเป็นธรรมจากสิ่งที่ท่านพูดเลยแม้แต่ประการเดียวดังนั้นมีแต่กล่าวหาอาจารย์ว่าพูดจาไม่ดีทำลายศาสนาทำลายประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาซึ่งอาจารย์เห็นแต่มุมเนี่ยแต่ไม่เห็นมุมว่าอาจารย์สอนผิดยังไงอาจารย์เบียร์ต้องสอนอย่างนี้นะหลักธรรมพระเจ้าสอนอย่างนี้นะที่อาจารย์พูดผิดที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้นี่เรียกว่าการติดตำหนิติติงกันตามธรรมแต่อาจารย์ยังไม่เห็นประโยชน์เลยมีแต่เรื่องเพ้อเจ้อด่าอาจารย์ใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ซึ่งสิ่งที่อาจารย์ฮาที่สุดไม่ได้ตกใจนะฮาฮาคือใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยไปสอนแบบนั้นสอนแบบนี้นะอย่างในเรื่องกรณีของ เด็กอนุบาลที่เสียชีวิตก็ไปกล่าวหาอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยไป บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปอะไรในงานศพหรอกต้องตื่นต้องขำขันในงานศพเพราะงานศพไม่ใช่ที่ไว้อะไรก็กลายไปเป็นเรื่องนั้นไปใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงซึ่งพระที่ทำแบบนี้เนี่ยนอกจากการกล่าวตู่คนอื่นแล้วเป็นการกล่าวตู่ต่อพระธรรมวินัยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเป็นการโกหกต่อต่อตัวเองต่อหลักคำสอนพระเจ้าผิดศีลอีกมันนำไปสู่ความผิด
ค่ะ
มองไม่ได้อย่างเดียวนะมองอย่างเดียวคือปัญญาอ่อนนะนะเรื่องปัญญาอ่อนไม่ใช่พระปัญญาอ่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ว่าไปตัดว่าเป็นพระปัญญาอ่อนอีกอืม
มีหลักธรรมข้อไหนไหมคะที่ว่าต้องปีนขึ้นไปนั่งสมาธิบนเสาไฟไหมคะ
ไม่มีหรอก พระปัญญาอ่อนอะไรก็ไปนั่งสมาธิบนเสาไฟที่นั่งข้างล่างข้างเยอะข้างแยะยังไม่อยากจะนั่งจะปีนขึ้นไปนั่งบนเสาไฟคำถามคือจะไปนั่งยังไงลำบากลำบนมันไม่มีหรอกอันนี้มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระไม่ใช่จะเอากระโถนตีเสาไฟฟ้าหักเหมือนกันนะจะได้ร่วงลงมานะคือปัญหามันเกิดจากการที่คนเรียกร้องความสนใจอยากได้กระแสสังคมแต่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่เข้าใจหลักคำสอนไม่มีอรรถไม่มีธรรมเลยไม่สามารถพูดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้คนเนี่ยเข้าใจฟังได้เข้าใจได้เมื่อเขาไม่สามารถพูดได้ก็เลยหาวิธีการเรียกกระแสให้คนเนี่ยมาสนใจในตัวเองโดยการอะไรบ้างด่าคนอื่นบ้างบูลลี่ฆราวาสบ้างอ่าเบียดเสียดคนอื่นบ้างปีนเสาไฟฟ้าบ้างพยายามสร้างคอนเทนต์ให้เกิดเป็นกระแสขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยมาสนใจตัวเองคำถาม ถ้าคนมาสนใจตัวเองจริงๆหรือสนใจตัวพระท่านเองจริงๆเนี่ยท่านมีหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอะไรในการสอนคนอื่นบ้างในเมื่อตัวท่านเองไม่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่มีความรู้ในความเข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเลยคนหันมาหาท่านแสงหันมาหาท่านแต่ท่านไม่สามารถรักษาคนกลุ่มนั้นไว้ได้เพราะท่านไม่มีคุณธรรมจริยธรรมในการสอนเขาเขาก็เดินหนีท่านอยู่ดี นั่นแหละปัญหา
อย่างพระไปเจิมกระเป๋าพระธุดงค์อย่างที่ว่าในรายการอย่างอย่างนั้น มองยังไง
มันไม่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคือคำว่าธุดงค์เนี่ยหรือพระพุทธเจ้าเรียกว่าธุดงควัตรเนี่ยมันเป็นการฝึกการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อขูดเกลากิเลสธุดงควัตรที่เป็นของการปฏิบัติธรรมการฉันข้าวมื้อเดียวการถือผ้าสามผืนไม่ใช่การเดินนะการเดินเนี่ยเป็นลักษณะของการขูดเกลากิเลสอย่างหนึ่งเหมือนกันหรือลักษณะของการเดินจงกรมแต่พระที่ปฏิบัติกับสวนกระแสตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือไปเขียนยันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำนายใบ้หวยใบ้เลขซึ่งพาคนเนี่ยไปอยู่ในอบายมุขอบายมุขก็นำไปสู่อบายภูมิมาแหละทำให้เกิดนำไปสู่การเสื่อมทรัพย์เสียทรัพย์แต่ด้วยความไม่รู้ความไม่เข้าใจตามหลักคำสอนของตัวท่านเองอ่ะ ไม่ได้ฝึกปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าจริงๆมัวแต่ไปสร้างคอนเทนต์ให้เกิดกระแสนะทำให้คนเนี่ยเกิดความศรัทธาคิดว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ความเป็นจริงเอาประโยชน์เหล่านี้มาทำให้รู้สึกว่าท่านเนี่ยเคร่งครัดนำมาซึ่งผลประโยชน์นำมาซึ่งการจ่ายลาภสักการะจ่ายเงินจ่ายทองแล้วยังเป็นภิกษุดื้อด้านในการที่คณะสงฆ์เตือนแล้วเนี่ยก็ยังยืนหยัดที่จะทำในเดรัจฉานวิชาหรือไสยศาสตร์ที่ขัดแย้งกับหลักคำสอนของพระศาสดาตัวเองอย่างต่อไปด้วยซ้ำไปอันนี้มันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่พระควรจะยุติบทบาทในการทำเรื่องพวกนี้ได้แล้วการเขียนยันใส่กระเป๋าเอ่ยการใบ้หวยการบอกเลขบอกหวยเพื่อให้คนเนี่ยซื้อแล้วจะถูกไอ้พวกเนี้ยถ้ายิ่งคนมาขอมากมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยอย่างในรายการอาจารย์ก็พูดใช่ไหมอาจารย์มีคนมาถามขอเลขหน่อยอาจารย์ก็ให้ไปศูนย์ศูนย์ศูนย์ปรากฏมันออกศูนย์ศูนย์จริงๆอย่างเงี้ยคนก็คิดเดี๋ยวก็มาคิดว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์โดยความเป็นจริงมันพูดอะไรไปอ่ะมันก็จะมีทั้งคนที่ถูกและมีคนที่ไม่ถูกเป็นหลักสัจจะความจริงของโลกเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้แล้วพระที่ทำแบบนี้ก็ควรเลิกได้แล้วเพื่อท่านเนี่ยจะได้กลับมาศึกษาหลักคำสอนปฏิบัติเป็นแบบอย่างในการรักษาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าต่อไปกันเถิด
อาจารย์มองยังไงว่าแบบวงการพระก็มีเป็นพระมี
มันกลายเป็นคนก็เริ่มเสื่อมตามในในเริ่มเสื่อมศรัทธา กับพระพระพุทธเจ้าบอกว่าพระเนี่ยทำไมต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดความศรัทธาแก่คนที่ยังไม่ศรัทธาและเพื่อยังประโยชน์แก่คนที่คนที่ศรัทธาอยู่แล้วเนี่ยให้ศรัทธาในพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปแต่ปัญหาคือพระเนี่ยไม่ได้ทำตัวเองให้ดีเพื่อให้เกิดความศรัทธาเลยแต่กลายเป็นการทำให้เกิดการถอยห่างจากความศรัทธาเนี่ยออกไปเรื่อยๆเราสังเกตเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะว่าคนพุทธไทยเราในปัจจุบันเนี่ยเสื่อมศรัทธาจากพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมากขึ้นเขาไม่ได้เสื่อมศรัทธาจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะเขาเสื่อมศรัทธาจากพระแต่คำถามคนจะได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าได้ต้องศรัทธาใครต้องศรัทธาพระภิกษุสงฆ์แต่เขาแต่พระเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติตัวเองเนี่ยให้เกิดความศรัทธาต่อคนที่ยังไม่เกิดศรัทธาได้คำถามคนยังไม่เกิดศรัทธาจะเข้ามานั่งใกล้ๆพระเพื่อฟังธรรมจากพระรูปนั้นได้ยังไงในเมื่อพระยังทำตัวให้คนเนี่ยศรัทธาตามไม่ได้ คำถามคือคนที่มีความศรัทธาอยู่แล้วเขาจะศรัทธาให้ยิ่งขึ้นไปได้ยังไงในเมื่อตัวพระเองเนี่ยก็ยังไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้ายังไม่ปฏิบัติตามธรรมเพื่อให้เกิดศรัทธาแล้วใครจะมาศรัทธาขึ้นเมื่อศรัทธาไม่ได้ความศรัทธาก็เสื่อมลงเรื่อยๆเมื่อความศรัทธาเสื่อมลงเรื่อยๆศาสนาจะตั้งอยู่ยังไงเพราะไม่มีใครได้ยินได้ฟังธรรมเมื่อไม่มีใครอยากฟังธรรมก็ขาดผู้เป็นมูลรากพระก็ไม่รู้จะสอนใครเพราะสอนไปก็ไม่มีใครฟังก็หมดผู้เป็นอาจารย์เนี่ยคือการเสื่อมไปของพระสัทธรรมหรือหลักคำสอนของพระเจ้า
อาจารย์เบียร์มองว่ามันเป็นแบบเหมือนแบบเป็น มารศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นนะนะพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุชั่วภิกษุเลวภิกษุที่ทำแบบนี้พระพุทธเจ้าตำหนิแรงมากเป็นภิกษุชั่วภิกษุเลวภิกษุที่ไม่ทำตามหลักคำสอนของพระศาสดาแถมยังทำลายพระสัทธรรมความมั่นคงของหลักคำสอนของพระองค์ด้วยดังนั้นการที่พระภิกษุทำแบบนี้เนี่ยเปรียบเหมือนพระภิกษุ มหาโจรพระพุทธเจ้าบอกว่าเปรียบเหมือนมหาโจรคืออะไรอยากได้ทรัพย์ของคฤหัสถ์อยากได้ทรัพย์ของฆราวาสจนไม่สนใจอะไรไม่ต่างจากมหาโจรเนี่ยปล้นชิงทรัพย์ของชาวบ้านพอกันเลยกับลักษณะแบบนี้ดังนั้นถ้าเราศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าดีๆเนี่ยพระดีๆมีเยอะนะอย่างอาจารย์เนี่ยเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขามากสนับสนุนส่งเสริมในการสอนธรรมะของท่านอย่างยิ่งแต่พระที่ไม่ดีเราควรในการช่วยกันเนี่ยออกมาบอกบอกแล้วเนี่ยเพื่อประกาศประจานพระเหล่านั้นไม่ใช่เป็นการทำลายศาสนาแต่เป็นการช่วยการรักษาศาสนาด้วยซ้ำเพราะเวลาเราเห็นพระไม่ดีพระช่วยเราจะช่วยกันประจานออกมาเมื่อประจานออกมาพระชั่วพระเลวจะเลิกทำชั่วทำเลวคนที่เป็นพระแล้วรู้สึกว่ากำลังปิดบังซ่อนเร้นความผิดตัวเองอยู่เขาจะได้ระมัดระวังเลิกทำในความเลวความชั่วนั้นเพราะอะไรเขาจะเริ่มรู้ตัวว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะโดนจับได้เลิกดีกว่ากลับเข้าสู่คำสอนเลยก็ดีกว่าเนี่ยมันก็เป็นโอกาสกว้างโอกาสดีในการที่จะทำให้มีโอกาสในการที่ทำให้พระเนี่ยเปลี่ยนแปลงนิสัยได้แต่ถ้าเรามัวแต่ไปเข้าข้างพระมัวแต่ไปปกป้องพระที่ทำผิดแล้วบอกว่าเฮ้ยเราต้องช่วยกันปกปิดพระทำผิดนะพระดีๆเนี่ยจะยิ่งอยู่ต่อไปได้ศาสนาจะได้อยู่ต่อไปได้อันนี้เรียกว่าปกปิดซ่อนเร้นพระเจ้าบอกว่าความเลวความชั่วเนี่ยต้องช่วยกับประกาศออกมาช่วยกับประจานออกมาเพื่ออะไรแก้ไขความเลวความชั่วเนี่ยให้มันจบสิ้นไปแล้วความจริงที่เป็นธรรมฝ่ายดีพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเจริญรุ่งเรืองงอกงามขึ้นไพบูลย์ขึ้นได้เนี่ยหลักคำสอน
อย่างการแบบว่าพระ ที่ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะบาปนะคะ
คือเราไม่สามารถไปตำหนิติติงท่านโดยพระรูปใดรูปหนึ่งโดยตรงได้อันเนี้ยไม่ควรเพราะยังไงที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็ยังเป็นพระแต่หน้าที่เราเนี่ยเราสามารถพูดตามหลักธรรมได้พูดตามความเป็นจริงได้วิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างเนี่ยอย่างมีเหตุมีผลตามหลักธรรมได้คำถามเรารู้หลักรู้ธรรมมากแค่ไหนในการที่จะเอาตัวเราเองเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์พระรูปใดรูปหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยให้วิพากษ์วิจารณ์โดยหลักโดยธรรมโดยหลักสัจจะความจริงอย่าไปชี้ว่าพระรูปนั้นรูปนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไม่ควรเพราะมันจะเป็นการดูหมิ่นประมาทแต่เราวิพากษ์วิจารณ์ไปตามหลักเหตุผลได้ว่าอย่างเนี้ยควรทำอย่างเนี้ยไม่ควรทำอย่างเนี้ยควรเลิกอย่างเนี้ยควรเจริญอันเนี้ยจะเหมาะสมกว่า
โอเค
จ้าสาธุจ้า
คนบอกว่า
อนุโมทนาจ้าอนุโมทนา
เขาบอกว่าตอนนี้นับถืออาจารย์เบียร์มากกว่าหลวงพ่อบางท่านอีกเขาบอก
หลวงพ่อดีๆยังมีอยู่ยังยังศรัทธาได้ เออ มึงก็อย่าด่าพระเยอะมากนะให้กูด่าคนเดียวพอเออพวกมึงอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจัดการเองถ้ามึงสารแหนมากเดี๋ยวกูถนตีปาก
วันนี้วันนี้จะตีใครบ้างหรือยังครับวันนี้
เดี๋ยวไม่ตีกูจะตีมึงนี่แหละคนแรก เออ
อาจารย์ครับฝากฝากถึงเชฟคนหนึ่งหน่อยครับเชฟอุ้ยครับเชฟอุ้ยตอนนี้เขาเลือกไม่ถูกเลยคนผู้หญิงชอบเขาเยอะ
เชฟปุ้ยคือใครอ่ะ
เชฟอุ้ยคือคือเพื่อนผมเอง
อ่าทำไมนะเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อ่า
ผู้หญิงชอบเขาเยอะเลยตอนนี้
โอ้มึงหล่อเนาะมึงมั่นใจมากเลยนะเดี๋ยวก็ถนตีหน้านะ
เบอร์ติดต่ออาจารย์
ได้ครับ
แหม หล่อเหลือเกินกระจกที่บ้านมึงมีไหมเนี่ยเดี๋ยวกูส่งกระจกแปดเหลี่ยมโป๊ยโผยไปให้มะแล้วมึงไปส่องสภาพมึงดูหน่อย
ศูนย์เก้าสี่ครับ ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เก้าเจ็ดแปดครับ
แหมมั่นใจเหลือเกิน
ครับ
ล่าสุดอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวกระโถนตีผมแล้วนะครับ
ศูนย์
วันนี้ไลฟ์หรือยังครับอาจารย์วันนี้มีไปรายการไหนต่อ
ครับผม
เดี๋ยวไปอะไรนะน็อตกองสลากพัดใช่ไหม
ใช่ครับไปบ้านไปบ้านคุณน็อตครับ
ไปบ้านคุณน็อต
โอเคครับ
ได้ได้
พี่ค่ะถ้าจะขอสกูปปีใหม่ได้ไหมแบบให้พูดอวยพร
วันไหนครับ
ปีใหม่ วันไหนตอนเนี้ย
ก็ต้องถามอาจารย์นะครับ ก็อาจจะได้ครับ
ขอไม่ทำอะไรเนาะรายการอ่ะ จะเอาชื่ออาจารย์ไปออกไม่ต้องใช้ชื่อจริงอาจารย์ให้ใช้คำว่าคนตื่นธรรม
ใช้ใช้ชื่ออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมอะครับ ครับผมเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะขอ
อาจารย์อยากได้สกู๊ปปีใหม่อ่ะแบบว่าพูด ปีใหม่เออ
ตอนไหน
ตอนนี้ ว่าแบบเออ สวัสดีปีใหม่แล้วก็สอนทำ
ได้ประมาณ
นิดๆไม่เกินหนึ่งนาทีก็ได้
โอเค
สั้นๆ
เดี๋ยวอาจารย์ให้อันนี้เขาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยจะละเอียด
เอาเป็น ของเพจท็อปดารานะคะ
เอาไหนกล้องไหน
ก็สวัสดีนี่นี่กล้องนี้
อ่ากล้องไหน
โอเค
ทำไมนะ
เป็นสกู๊ปปีใหม่แบบสวัสดีปีใหม่เป็นแฟนท็อปดารา
เอาแบบไหนเอาแบบสงบเสงี่ยมแล้วแบบด่า
เอาแบบสงบเสงี่ยมเตือนสติในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค ได้ เราจะถามอาจารย์ก่อนใช่ไหม
ได้
หรืออาจารย์พูดเลย
อาจารย์พูดเลยดีกว่าค่ะสวัสดี หนึ่งสอง
ก็ สวัสดีปีใหม่ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยของการแห่งการกระทำของตนอย่าลืมสติสัมปชัญญะเป็นตัวสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตพึ่งตนพึ่งธรรมยึดหลักคำสอนพระเจ้าอย่าไปขวนขวายในการพึ่งสิ่งอื่นนอกจากหลักคำสอนของพระเจ้าซึ่งเป็นเหตุเป็นผลใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราหากศึกษาแล้วนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทิ้งความเลวความชั่วในชีวิตของตัวเองแก้ไขสันดานตัวเองใหม่จะได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่สักทีหนึ่งนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วย
โอเค ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อ่าสาธุจ้า
จะถ่ายรูปเหรอว่าจะถ่ายรูปด้วยถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยสิ
เพราะ
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะจะได้เก็บไว้ตอน
เอาเป็นโหมดโหมดบุคคลใช่ไหมพี่ หนึ่งสองสาม
ธรรมดาได้ไหม
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ยาสว่ากูเห็นมึงเวลามึงล่านมึงล่านเก่งแล้วเกินไปเที่ยวตรงนู้นทีไปตรงนี้ทีทีนี้มันจะมาอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอยากจะมีอยู่คนเดียวอยากจะจริงใจขึ้นมากูเห็นเมื่อก่อนนี่ล่านวิ่งทั่วไปหมด
มีแถมมีแถม
ไม่รู้จักมีสติสัมปชัญญะทีนี้มานั่งอกหักร้องไห้น้ำตาไหลกลับไปทำสันดานเหมือนเดิมมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวเออเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวถ้ามึงเริ่มไม่ได้เดี๋ยวกูจะเอากระโถนเริ่มกับมึงเองเออ
โอเค
ชัดเจน <laughs>
<laughs>
ผมร้องเรียน